พี่น้องที่ เคารพทุกท่านครับ ยิ่ง ใกล้วันที่ 9 เข้าไปบรรยากาศมันก็จะเริ่มคึกคักเพิ่มมากขึ้น นอกเหนือจาก องค์กรต่างๆได้ออกแถลงการได้แสดงจุดยืนได้นัดแนะกันในการแสดงพลังว่าไม่เอาคาสิโนในเมืองไทย ก็ยัง มีนักการเมืองบางคน เหมือนทำตัวเรียกแขกให้กับพวกเรา ยิ่งออกมาพูดว่าพวกนี้ ไม่ปกป้องบ่อนเถื่อนบ้างไม่อย่างนู้นอย่างนี้บ้างรับเงินบ่อนการพนันเถื่อนบ้าง เป็นพวกเสียผลประโยชน์จากบ่อนเถื่อนบ้างยิ่งพูดคนยิ่งแสดงตัวออกมาเยอะมากขึ้นใช่ไม่ใช่ วันนี้แม้แต่คณะแพทย์ที่เป็นหมอที่รักษาเรื่อง สุขภาพทางจิต ที่คอยดูแลเด็กๆเยาวชน150 กว่ารายชื่อหมอด้านจิตแพทย์ จิตภาพของเด็กเนี่ยออกมาห่วงใยว่า ถ้ามีการพนันถูกกฎหมาย เด็กจะเสียสุขภาพจิตเพราะพ่อหรือแม่หรือผู้ปกครอง เกิดไปติด การพนันจะไม่มีเวลาดูแลลูก ดังนั้นปฏิกิริยาของพี่น้อง ปฏิกิริยาขององค์กรต่างๆวันนี้ ยิ่งเด่นชัด คำถามที่ต้องถามไปหลายท่านก็พูด ถามไปยังว่าอดีตนายกขออภัยอดีตรองนายกรัฐมนตรี บุคคลที่พวกเราถีบลงจากตำแหน่งว่าที่บอร์ดแบงค์ชาติ คุณกิติรัตน์ ณ ระนอง มาโพสต์ว่าน่าคิดมาบอกว่ากลุ่มผู้ชุมนุม เหมือนมาปกป้อง บ่อนเถื่อนในกรุงเทพ ก่อนหน้านี้ก็บอกปล่อยข่าวว่าไอ้พวกชุมนุมรับเงินมาจากบ่อนเถื่อนนอกประเทศ เพราะว่ากลัวผลประโยชน์ที่บ่อนเถื่อนที่อยู่รอบนอกประเทศจะเสียผลประโยชน์ถ้าเมืองไทยมีคาสิโน คือก็จับแพะมาชนแกะจับวัวไปชนควายจับเอี้ยไปชนม้าจับนู่นจับนี่ไปผสมกันหมด เพื่อมาอธิบายว่าพวกนี้ ไปรับเงิน สีเทามาเพื่อปกป้องบ่อนสีเทา คุณกิติรัตน์ ณ ระนองเป็นถึงอดีตรองนายกรัฐมนตรี เป็นรัฐมนตรีหลายสมัยเป็นนักเรียนที่ถือว่าเป็นมือเศรษฐศาสตร์ชั้นเยี่ยม พูดง่ายๆคือคุณมีสมองน่าจะคิดได้ ไม่น่าจะสิ้นคิดแบบนี้เลยใช่ไม่ใช่ ก็อย่างที่หลายท่านบอกคือถ้ามันมีบ่อนคุณเป็นถึงอดีตรองนายกรัฐมนตรีมีความใกล้ชิดกับบ้านจันทร์ส่องหล้าดีทำไมคุณไม่เอาข้อมูลไปบอกลูกพี่คุณที่บ้านจันทร์ส่องหล้าล่ะ ก็ลูกพี่คุณประกาศทุกพื้นที่บอกจะปราบนู่นจะปราบนี่ปราบยาเสพติด ปราบการพนันปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์โม้ทุกวันทำไม่ได้สักวันเดียว คือถ้าคุณรู้ว่ามันมีบ่อนคุณก็เอาข้อมูลนี้ไปบอกลูกพี่คุณไอ้ขี้โม้น่ะที่อยู่บ้านจันทร์ส่องหล้าน่ะ ไปบอกให้จัดการเสียทีดิจะมาเห่าอยู่ทำไมเล่าคุณกิติรัตน์นั่นละน้อง ผมอยากถามกลับคุณเหมือนกัน สรุปแล้วใครรับเงินบ่อนกันแน่ระหว่างรัฐบาลแพทองธารกับพวกเรา ไอ้ที่คุณแพทองธารทำอยู่ทุกวันนี้ ที่พยายามผลักดันให้เกิดคาสิโนถูกกฎหมายให้เกิดพนันถูกกฎหมาย คุณไปรับเงินใครมา สรุปใครรับเงินบ่อนกันแน่คุณกิติรัตน์นั่นละน้อง ไอ้เรานี่ค้านทั้งบ่อน การพนันเถื่อนและไม่เห็นด้วยกับคาสิโนคือค้านทั้งสองอย่าง แต่อำนาจในการจับกุมคืออำนาจของตำรวจใช่ไม่ใช่ คือถ้าจะให้พวกเราค้านมาคุณจะมีรัฐบาลไว้ทำไมเดี๋ยวพี่น้องจัดการเองใช่ไม่ใช่ ถ้าอย่างนี้ก็ไม่ต้องมีรัฐ ก็ไม่ต้องมีตำรวจเดี๋ยวพี่น้องประชาชนเขาจัดการเอง ดังนั้นที่มาบอกว่าพวกนี้ปกป้องการพนันที่ผิดกฎหมายเพราะกลัวเสียผลประโยชน์ แล้วบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สิ้นคิดที่คุณกิติรัตน์คิดมากกว่า เห็นข้อเรียกร้องของพี่น้องประชาชนไหม หรือคุณเชื่อว่าคณะแพทย์เขารับเงินจากบ่อนการพนัน หรือคุณคิดว่าผู้นำศาสนาต่างๆทั้งอิสลามทั้งพุทธทั้งคาทอลิกต่างๆที่เขาออกแถลงการกลุ่มเหล่านี้เขารับเงินจากบ่อนการพนันหรือไง เขาแสดงท่าทีชัดเจนขนาดนี้มันแสดงว่าเขาไม่ได้รับเงินจากบ่อนก็อย่างที่เรียนพี่น้องไปไอ้คนที่ผลักดันเรื่องบ่อนต่างหากเป็นคนที่รับเงินจากบ่อนใช่ไม่ใช่ พูดแล้วมัน ไม่รู้นี่ อยู่ดีๆเงียบอยู่ดีๆก็ดีอยู่แล้วออกมาเห่าให้คนถีบได้ไงไม่รู้ พี่น้องครับ เรามาคิดร่วมกัน สิ่งที่เรายืนหยัดกันมาโดยตลอด ตั้งแต่คนไม่เยอะจนวันนี้เกิดแนวร่วมกันทั้งประเทศ ถ้าจะมองดูเห็นบันได3ขั้น ขั้นแรกที่เราพูดมาโดยตลอดว่าความจริงที่เราพูดเนี่ยคือชัยชนะใช่ไหม อาวุธหลักของประชาชนคือความจริง จากคนน้อยคนมากเราไม่รู้ บันไดขั้นที่หนึ่งของเราก็คือว่าเราจะพูดความจริงให้สังคมเพราะความจริงยังไงไม่ได้วัดกันที่จำนวนคนวัดที่ความถูกต้อง ผมพูดตั้งแต่ต้นว่าเราจะเอาธงธรรมนำหน้า ธงธรรมนำหน้าเพื่อนำไปสู่ธงชัยคือชัยชนะของประชาชน ธงธรรมคือธงแห่งความจริง ใครพูดความจริงมากกว่ากันพูดดังกว่ากันพูดชัดกว่ากันคนนั้นคือผู้ชนะแล้วที่ผ่านมาเราพูดความจริงมาโดยตลอดแล้วเก็บชัยชนะมาเรื่อยๆใช่ไม่ใช่ เราก็บอกภารกิจแรกบันไดขั้นแรกของเราคือกล้าที่จะพูดความจริง พอเราพูดความจริง มันจะเกิดแนวร่วมเข้ามาเองในสิ่งที่เราพูด ความจริงที่เราพูดมีอะไรบ้างหนึ่งทักษิณไม่ได้อยู่ชั้น14ไม่ได้ป่วยทิพย์ ทักษิณไม่ได้ป่วยวิกฤต สองเรื่อง MOU สามเรื่องคาสิโนสี่เรื่องเช่าที่99ปี ห้าเรื่องนิรโทษกรรมสุดซอยหกเรื่องคอนโด หลายเรื่องที่เราพูดความจริง รวมทั้งเรื่องเล็กๆแต่เป็นเรื่องยิ่งใหญ่อย่างเรื่องพิชิตชื่นบานผิดจริยธรรมรวมทั้งเรื่องของกิตติรัตน์ณระนองที่ขาดคุณสมบัติ นี่คือความจริงคือบันไดขั้นที่หนึ่งที่เรากล้าพูดและยืนหยัดพูดมาโดยตลอด เราก็บอกว่าถ้าเราพูดความจริงเราจะเดินสู่บันไดขั้นที่สอง บันไดขั้นที่สองคือจะมีแนวร่วมเข้ามาร่วมกันเยอะมากขึ้น จะมีคนเห็นว่าเราพูดความจริงจะมีคนเห็นว่าเราถือธงความจริงปรากฏในสังคมแล้วเขาจะเห็นด้วย เขาอาจจะไม่เห็นด้วย ในหลายเรื่องแต่เขาเห็นด้วยในบางเรื่อง ก็ไม่แปลกใจ วันนี้เขาเห็นด้วยกับเราว่า เขาไม่เอาคาสิโน ปรากฏการณ์ถึงเกิดขึ้น มีคณะแพทย์มีคณะต่างๆผู้นำศาสนานิสิตนักศึกษา จึงประกาศร่วมต้านคาสิโนมากขึ้น เราสร้างบันไดขั้นที่สองสำเร็จ บันไดขั้นที่สองไม่คิด หรือไม่จำเป็นต้องมาแสดงตัวที่คปท.ก็ได้ เพราะเราประกาศบอกว่า สิ่งที่เราพูดมันเป็นแนวร่วมเชิงยุทธศาสตร์ ตราบใดที่เราพูดความจริงออกไปแล้วมีคนพูดเหมือนกันกับเรานี่คือชัยชนะนี่คือการจุดติดของกระบวนการ แต่วันนี้มีคนหลายคนประกาศเข้าร่วมกับพวกเรา ดังนั้น หลายคนเนี่ยมาปรึกษาผมว่าจะเอายังไง พี่น้องครับ เราเปิดกว้างกับทุกคน ที่ผ่านมาไม่ว่าใครจะทำอะไรล้วนรับผิดชอบอดีตของตัวเอง แต่วันนี้เรามาร่วมกำหนดปัจจุบันร่วมกันแล้วเดินข้างหน้าสู่อนาคตร่วมกัน เพราะนี่คือบันไดแห่งการดึงพี่น้องเข้ามามีส่วนร่วมให้มากที่สุด เราไม่ละเลยเพราะธงที่เราพูดไม่ว่าจะเรื่องคาสิโนไม่ว่าจะเรื่องอื่นๆต่อจากนี้ไปมันจะเสียงดังไปเรื่อยๆก็อย่างที่ผมเรียนพี่น้องบันไดขั้นที่สอง บันไดขั้นที่หนึ่งก็คือพูดความจริงกันให้มาก แล้วเราก็พูดกันมาตลอด2 ปีที่ผ่านมา พอพูดความจริงความจริงมันเริ่มปรากฏความจริงมันเด่นชัดมากขึ้น คนมันหนีความจริงไม่ได้ มันมีแต่คนหลอกลวงปลิ้นปล้อนเท่านั้นที่หนีความจริง ถ้าคนมันจริงเนี่ยมันจะเดินสู่ ชัยชนะเดินสู่การพิสูจน์ความจริง แล้ววันนี้สิ่งที่เราพูดไม่เสียหลาย คนเขากลับมาพูดเหมือนกันกับเรานี่คือชัยชนะเบื้องต้นแล้วใช่ไหม มันไม่ได้เหนื่อยเลย2 ปีที่ผ่านมาเห็นปรากฏการณ์วันนี้แล้วรู้สึกภูมิใจไหมครับพี่น้องครับ ดังนั้นวันนี้เราต้อง ร่วมกันให้มากที่สุดกำหนดทิศทางให้ดีที่สุด กำหนดปัจจุบันให้ได้เพื่อกำหนดอนาคตเพื่อเข้าสู่บันไดขั้นที่3นี่พูดเป็นบันได3ขั้นไปแล้วนะ ขั้นแรกพูดความจริงให้มาก ขั้นที่2คือสร้างแนวร่วมให้มากที่สุดเพื่อร่วมกันให้บันไดขั้นที่3มันเกิดขึ้น บันไดขั้นที่3คืออะไร บันไดขั้นที่3ถ้าพี่น้องจำได้การต่อสู้ของพันธมิตรหรือหลายกลุ่ม ในยุคหนึ่งพันธมิตรชูเรื่องประชาภิวัตน์ คือการเปลี่ยนแปลงโดยพี่น้องประชาชน เราต้องเปลี่ยนโครงสร้างการเมืองต่างๆมาสู่กปปส.คปท.ยุค 2556 57 ชูการปฏิรูปประเทศไทย ไอ้ที่พูดมาทั้งหมด ไม่ได้เกี่ยวข้องพี่น้องไม่ได้เป็นผลประโยชน์ส่วนตัวเลยคิดไปข้างหน้าเพื่อประเทศชาติมากกว่าใช่ไม่ใช่ ปฏิรูปประเทศไทยก็ไม่ได้คิดว่าเราจะได้อะไรแต่อนาคตถ้าปฏิรูปประเทศไทยแล้วเราจะได้การเมืองที่ดีการเมืองที่สะอาด นี่คือปลายทางที่เรากำหนดไว้อย่างนั้นดังนั้นบันไดขั้นที่3วันนี้คือการสร้างการเมืองสีขาวคือการปลอดการทุจริตคอร์รัปชัน คือเอาประชาภิวัตน์เอาธงธรรม เอาการปฏิรูปมาสร้างการเมืองสีขาวไล่นักการเมืองสีดำออกไป ดังนั้นนี่บันได3ขั้นที่เราสร้างกันมาเรื่อยๆวันนี้มันสะท้อนชัดเจนว่าเรากำลังเดินสู่บันไดขั้นที่2เมื่อเดินไปข้างหน้าไม่มีวันแพ้ ตราบใดที่เราข้ามบันไดได้เดินข้ามบันไดได้เดินขึ้นบันไดได้จากก้าวที่1เป็นก้าวที่2แล้วนำไปสู่ก้าวที่3เรายิ่งจะเดินสู่ชัยชนะไปเรื่อยๆมันหนีไม่พ้น ลองวัดใจกันดูว่าใครจะยืนระยะได้ไกลกว่ากัน ถ้าเขายังดึงดันเอาเรื่องสิ่งไม่ดีเอาเรื่องอบายมุขเอาเรื่องการพนันผ่านเป็นกฎหมายถูกประทับตาโดยสภา ให้เรื่องสีดำกลายเป็นเรื่องสีขาว แฟ้มสีดำถูกประทับตาสีขาวว่าถูกกฎหมายอยู่ตราบใดที่เขายังเดินอยู่เราก็จะไม่หยุดเดินเช่นเดียวกัน แล้วเราสู้กันมาอย่างนี้มาตลอด 30-40 ปี เขาไม่หยุดเราก็ไม่หยุด เขามีคนสืบต่อภารกิจของพี่น้องประชาชนก็จะมีผู้สืบต่อเช่นเดียวกัน ผมไม่เชื่อว่าความถูกต้องมันจะถูกตัดตอนลงไปได้ ผมไม่เชื่อว่าสิ่งที่เป็นใสสะอาดเป็นความถูกต้องของประเทศจะถูกผลักดันกันออกไปได้ มันมีแต่จะรวมน้ำใจของพี่น้องประชาชนมาพูดเรื่องของบ้านของเมืองเพราะคาสิโนมันกระทบทุกสี มันกระทบทุกกลุ่ม มันกระทบทุกวงการไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรหายนะมันเกิดกับคุณได้ทันที คุณจะเป็นตำรวจถ้าคุณติดการพนันคุณก็ล่มจม คุณจะเป็นข้าราชการซีไหนก็แล้วแต่เป็นรัฐมนตรีคุณจะเป็นคนใหญ่ขนาดไหนถ้าคุณติดการพนันคุณเกียรติศักดิ์ศรีคุณจะเล็กลงทันที แม้แต่ผู้ทรงศีลต่างๆ จะเป็น เจ้าราชาคณะหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าติดการพนันคนเขาก็จะไม่ไหวใช่ไม่ใช่ ดังนั้นเราจึงเห็นบุคคลที่เกี่ยวข้องกับศาสนาออกมาประกาศจุดยืนว่าไม่เอาการพนันเลย ดังนั้นบันไดขั้นที่สองที่เราเดินกันอยู่มันประสบความสำเร็จ แต่บันไดขั้นที่สองไม่ได้มีแค่คาสิโน มันยังมีชั้น14ที่ต้องติดตามใช่ไม่ใช่ มันยังมีพนันออนไลน์ที่ต้องติดตาม ยังมี MOU 44 แบ่งผลประโยชน์ 50-50 หรือแบ่งประเทศกันเนี่ยเราก็ต้องติดตามกันต่อ ภารกิจวันนี้คือการเดินสู่การต้านคาสิโนคือการสร้างบันไดขั้นที่สองเพื่อนำไปสู่บันไดขั้นที่สาม เฉพาะหน้านี่บันไดขั้นที่สองมันต้องเตะคาสิโนกันเสียก่อน วันที่9เขาจะเอาเข้าสภาเป็นที่ชัดเจนแล้ว ประกาศชัดเจนว่าวันที่9เป็นวาระแรก เป็นวาระแรกที่เขาต้องพิจารณากัน ดังนั้น จึงเกิดปรากฏการณ์พี่น้องทั้งประเทศ เกิดปรากฏการณ์พี่น้องทั้งประเทศเขาประกาศจุดยืนแสดงพลังกันที่ศาลากลางจังหวัดในแต่ละจังหวัด พรุ่งนี้คณะของเราจะแจ้งครม.ร้องทุกข์กล่าวโทษไว้ก่อนแต่ไม่ได้บอกมาตราไหนเดี๋ยวเขาไหวตัวทันเหมือนกรณีของ กิติรัตน์ ณ ระนอง พรุ่งนี้เราจะยื่นร้องทุกข์กล่าวโทษครม.ทั้งคณะ ว่าคุณผลักดันพรบ.คาสิโนเข้าสภาคุณทำผิดกฎรัฐธรรมนูญชัดเจนมาก มันต้องรับผิดชอบทั้งคณะรัฐมนตรี พรุ่งนี้ สาระสำคัญจึงอยู่ที่ การแสดงพลังยื่นเอกสารว่าครม.ถูกตักเตือนแล้วจากพี่น้องประชาชน พรุ่งนี้จะเฉลยว่ามาตราไหนบ้าง วันนี้ไปเฉลยไม่ได้เดี๋ยวก็ไหวตัวทันเหมือนก็นี่กิติรัตน์ ณ ระนอง เมื่อยื่นไม่ได้ไม่ยอมปฏิบัติวันที่9เขายังดึงดันเอาเข้าสภา เราก็จะยื่นร้องทุกข์กล่าวโทษสสทั้งสภาเช่นเดียวกัน แล้วนักกฎหมายของเรา ฝีมือฉกาจทั้งนั้น นี่จะเป็นมาฆบูชาของนักกฎหมาย เป็นมาฆบูชาของฝ่ายกฎหมายของประชาชนที่ร่วมไม้ร่วมมือกันโดยไม่ได้นัดหมาย ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์เก่าๆด้านนิติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นอดีตศาลไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆเขามาร่วมไม้ร่วมมือกันในการร่างคำร้องนี้ ดังนั้นเนี่ยมีความมั่นใจเพราะว่าครูบาอาจารย์ใหญ่ๆทั้งนั้นเป็นผู้เสนอเป็นผู้เขียนพรุ่งนี้ร้องทุกข์กล่าวโทษสภาขออภัยรัฐบาลกันเสียก่อน9 โมงเช้าเรามาเจอกันที่นี่ เป็นคืนวันศุกร์ดิบวันที่8 เมษายนวันที่9 เมษายนวันเผาจริง9 เมษายนถ้าเขายังยืนยัน ก็ไปทั้งรัฐบาลและไปทั้งสภาครับพี่น้องครับ นี่แค่หมัดที่หนึ่งนะยังมีอีกมาตราหนึ่งที่ต้องยื่นกันอีกแล้วต้องพิจารณาภายใน15 วันด้วย ผมก็บอกแล้วว่า ความถูกต้องเนี่ยมันจะมาก่อน ความจริงมันจะมาก่อนอาจจะมาช้าเพียงแต่ว่าความจริงมันปรากฏในสังคมไปเรื่อยๆแล้วเราเป็นคนพูดความจริงให้มันปรากฏคนจะร่วมความจริงจำนวนมาก เราจะเดินหน้าด้วยความจริง ไม่ว่าคนกี่คน จะมากน้อยขนาดไหนแต่วันนี้ผมเชื่อว่าไอ้ที่ปรามาสพวกเราอะม็อบจุดไม่ติด มันไม่ได้ติดแค่จำนวนคนที่นี่แต่ไฟมันเกิดขึ้นทั้งประเทศ ผมขออนุญาตอ่านว่าจังหวัดไหนเขาทำอะไรกันบ้าง ต้องเปิดโฉนดเนี่ยมันจำไม่ค่อยได้นะ ไม่ต้องใส่แว่นนะ <laughs> แว่นก็ไม่ต้องใส่ พี่น้องจังหวัดนครนายกพรุ่งนี้เจอกัน 16 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกา หน้ามสวองครักษ์ พี่น้องเพชรบุรีพรุ่งนี้พร้อมกันที่วัดพระนอน เขาจะปั่นรณรงค์ต้านคาสิโน พี่น้องจันทบุรี 9 เมษายนยื่นหนังสือพร้อมกันที่ ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี พี่น้องโคราชนครราชสีมาพร้อมกันที่ลานย่าโม 9 เมษายนเวลา 8:45 น.พี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ด 9 เมษายนพร้อมกันที่ศาลากลางจังหวัด พี่น้องจังหวัดสุรินทร์บ้านผมเอง พร้อมกันที่ อนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวาง 10 โมง อุดรธานี 9 เมษายนพร้อมกันที่ศาลากลางจังหวัดเวลา 10 นาฬิกา กำแพงเพชร 9 เมษายนพร้อมกันที่ศาลากลางจังหวัดเวลา 10 นาฬิกา พิษณุโลก 9 เมษายนพร้อมกันที่ศาลากลางจังหวัด 10 นาฬิกา อยุธยา 9 เมษายนพร้อมกันที่ศาลากลางจังหวัด 10 นาฬิกาเช่นเดียวกัน ศรีสะเกษ 9 เมษายนพร้อมกันที่ศาลากลางจังหวัด 10 นาฬิกา ขอนแก่น 9 เมษายนพร้อมกันที่ศาลากลางจังหวัด 10 นาฬิกา ภูเก็ต 9 เมษายนพร้อมกันที่ศาลากลางจังหวัด 8:30 น.สงขลาพร้อมกันที่ประตูเมือง เวลา 10 นาฬิกาประตูเมืองด้านนอกด้านใน ลพบุรี นี่มาเรื่อยๆพอประกาศไปเนี่ย แจ้งข่าวกันมาเรื่อยๆลพบุรีก็จะเจอกันร้านเปเป้ บริเวณสี่แยกวงเวียนสระแก้ว คนลพบุรีน่าจะรู้จักดี ดังนั้นปรากฏการณ์เกิดขึ้นพร้อมกันทั้งประเทศแบบนี้ นี่ไม่ใช่ปรากฏการณ์ธรรมดา มันมาเร็วกว่านิรโทษกรรมสุดซอย ในช่วงพรบนิรโทษกรรมสุดซอยกว่าจะเกิดปรากฏการณ์ร่วมกันทั้งประเทศได้แบบนี้ใช้เวลาหลายเดือน สู้กันมาหลายเดือนมากกว่าจะเกิดเครือข่ายในแต่ละจังหวัดออกมาต้านนิรโทษกรรมสุดซอย แต่รอบนี้ใช้เวลาไม่ถึง2 เดือน ตั้งแต่ 2 มีนาคม ที่ปักหลักอยู่ที่นี่ปรากฏการณ์จึงเกิดขึ้นทั่วประเทศ แต่ก็อย่างว่าพี่น้องครับเราไม่ได้แค่เคลื่อนไหวตั้งแต่วัน 2 มีนา ถ้าจำได้เรื่องคาสิโนเราพูดมาตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไม่ใช่ เราพูดตั้งแต่สมัยที่คุณทักษิณชินวัตรไม่พูดที่สยามพารากอน ไปบอกว่าต่อไปนี้ทิศทางเศรษฐกิจประเทศไทยเราจะทำ entertainment complex ที่มีคาสิโนด้วย หลังจากนั้นมารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังรวมทั้งนายกรัฐมนตรีแพทองธารประกาศเป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐ ว่าจะทำ entertainment complex ที่มีคาสิโน เราก็ประกาศคัดค้านไม่เห็นด้วยมากันตั้งแต่ตอนนั้น ดังนั้นในเส้นทางมันเดินมาเรื่อยๆเส้นทางมันผ่านมาเรื่อยๆวันนี้ถึงเวลาเราที่จะเปิดแขน อ้าแขนโอบกอดเพื่อนพี่น้องประชาชนทั้งประเทศในการร่วมกันคัดค้านคาสิโน ก็อย่างที่หลายท่านบอกรวมทั้งพี่ตู่บอกเราคือเจ้าบ้านสำคัญ เราจะเปิดรับทุกคนที่เห็นร่วมกับเรา ที่ยืนหยัดเหมือนกับเราอยู่ในบันไดขั้นที่สองกับเรา ว่าเขาต้านคาสิโน เราจะต้านคาสิโนจนถึงที่สุด เราจะเดินหน้าเพื่อพูดความจริงให้มากที่สุดใครเห็นด้วยกับความจริงออกมาร่วมกับพวกเรา ใครเห็นด้วยว่าประเทศไทยต้องเป็นการเมืองสะอาดประเทศสีขาวออกมาร่วมกับพวกเราเดินสู่บันไดขั้นที่3วันนี้สู่บันไดขั้นที่2เตะคาสิโนให้มันตกบันไดเสียก่อน เตะไปพร้อมกับรัฐบาลแพทองธารชินวัตรนั่นแหละ พรุ่งนี้เจอกัน9 โมงเช้าวันที่9เจอกันที่นี่7 โมงเช้า ผมก็ไม่รู้ว่าระหว่างพวกเรากับสสใครจะไปถึงสภาก่อนกัน พี่น้องจะไหลรวมกันมาทั้งประเทศ อย่างที่ผมประกาศไปอย่างที่ทราบมาเขาจะเดินทางมาสมทบกันทั้งประเทศเพื่อไม่เอาคาสิโนจะมีกลุ่มต่างๆเดินทางมาร่วมกันที่สภา ผมไม่รู้ว่า จะอยู่กันตรงไหนบ้างเพียงแต่ว่าสภามันมีทางเข้าออกสองประตูบอกแค่นี้พอ ดังนั้นใครเข้าใครไปถึงสภาก่อนกันระหว่างสสกับพี่น้องประชาชนก็วัดกันวันที่9ที่จะถึงนี้ครับพี่น้องครับขอบพระคุณครับ